สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกและท่านผู้ชมทุกท่าน คลิปตอนนี้ SATEL Channel เป็น อี พี สามร้อยหกสิบ ครับ คลิปของเราก็จะ on air ทุกวันเสาร์หนึ่งทุ่มตรงครับ คลิปตอนนี้จะมาแนะนำเป็นกล่องรุ่นนี้นะครับ gmmz HD Smlie ครับ เป็นรุ่นกล่องขาวๆนี่นะครับ จะมาแนะนำการเพิ่มช่องรายการให้กับกล่องรุ่นนี้ครับ ขั้นตอนแรกก็มาตรวจเช็คคุณภาพสัญญาณกันก่อนครับ โดยใช้ปุ่ม Info ตรงนี้นะครับ ก็กด Info เข้าไปเลยนะครับ กด Info อันนี้เป็นความถี่ของช่องไทย พี บี เอส ครับ ก็จะได้คุณภาพสัญญาณนะครับ เจ็ดสิบเจ็ด ครับผม ช่องที่ความถี่ช่องที่เราต้องการเพิ่มเข้าไปก็ต้องให้ได้คุณภาพสูงกว่า หกสิบ ขึ้นไปครับ ถึงจะสามารถสแกนช่องเพิ่มเข้าไปได้ครับ มาดูช่องตอนนี้นะครับ ที่มีในกล่องรุ่นนี้นะครับ ก็จะมีหมายเลข สี่ร้อยสี่สิบ ครับ เป็นหมายเลขสุดท้ายนะครับ ของกล่องรุ่นนี้ ช่องรายการที่เราสแกนเพิ่มมาจูนเพิ่มช่องมาก็จะมาต่อหมายเลข สี่สี่ศูนย์ นี้นะครับ ต่อไปมาดูขั้นตอนการเพิ่มช่องรายการนะครับ ของกล่องรุ่นนี้ครับ ก็แนะนำให้หาความถี่ที่เราต้องการรับชมนะครับ จากเว็บ linksat dot com ครับ อันนี้จะเป็นตัวอย่างของช่องประเทศเพื่อนบ้านนะครับ เป็นพม่าครับผม เป็นช่องรายการจากพม่าครับ ขั้นตอนแรกก็กดเมนูเข้าไปเลยครับ กดไปทางขวามือนะครับ กดปุ่มขวานะครับ กดไปที่การติดตั้งครับ แล้วก็เลื่อนลงครับ มาที่การตั้งค่าดาวเทียมครับ กดโอเคเข้าไปครับ ตรงความถี่นะครับ เราก็กดโอเคเข้าไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็เลือกความถี่ของพม่านะครับ สามเจ็ดหนึ่งหนึ่ง นะครับ ถ้าไม่มีต้องเพิ่มเข้าไปนะครับ อ๋อ อันนี้มีที่หมายเลข สามสิบหก ครับ สามเจ็ดหนึ่งหนึ่ง ฮอนะครับ Simulate หมื่นห้าพัน นะครับ กดโอเคเข้าไปครับ นี่กดโอเคเข้าไปที่ ที พี นี้นะครับ ความถี่นี้ การค้นหาช่องรายการของ Transponder นี้ครับ ก็เลื่อนลงครับ เลื่อนลงมาที่คำว่าค้นหาช่องรายการครับ กดโอเคเข้าไปเลยครับ กดโอเค โหมดค้นหาให้ตั้งเป็น คำว่า manual นะครับ คือ ค้นหาเฉพาะ ที พี นี้เท่านั้นนะครับ คือความถี่นี้เท่านั้นนะครับ ก็ตรวจเช็ค Symbol Rate ให้ถูกต้องนะครับ Polarity เป็น ฮอ ครับผม แล้วก็ที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือดูที่คุณภาพสัญญาณนะครับ ถ้าจานไม่ได้มาตรฐานหรือว่าจานติดตั้งไว้ไม่ดีครับผม คุณภาพต่ำกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่สามารถที่จะสแกน เพิ่มช่องได้นะครับ อันนี้ผมได้ แปดสิบสาม ครับ จานขนาด แปด ฟุตนะครับ ก็สามารถสแกน เพิ่มช่องรายการ Transponder นี้เข้าไปได้ครับ กดโอเคเลยครับ กดโอเค กล่องก็จะทำการสแกน ที พี นี้เข้าไปนะครับ ก็ได้ ช่องเพิ่มมา ช่องจะเริ่มต้นที่ ซี ซี หนึ่ง นะครับ ก็จะเป็นช่องที่เราสแกนมานะครับ ก็จะเป็นช่องนี้นะครับ เป็นช่องจากประเทศพม่านะครับ ก็ลองกดไล่ดูครับ ก็จะมีช่องเยอะอยู่ครับ อันนี้เป็นช่องที่ไม่ได้เข้ารหัสนะครับ ก็สามารถรับชมได้หมดเลยนะครับ อันนี้เป็น ช่องรายการพม่าในระบบ C-Band นะครับ ตอนนี้ ใช้จานระบบ C-Band รับชมอยู่นะครับ ลองกดดูช่องต่างๆดูครับ ช่องรายการอื่นถ้ามีความถี่ครับ ก็ลองสแกนเล่นได้นะครับ ลองเข้าไปหาที่เว็บ LinkSat ครับผม อันนี้เป็นตัวอย่างช่องรายการนะครับ จาก ประเทศพม่านะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างทั้งหมดนะครับ ก็จะรับชมได้เท่านี้ครับสำหรับคลิปการแนะนำการเพิ่มช่องรายการให้กับกล่อง gmmz นะครับ รุ่น ที่ทดลองวันนี้ก็จะเป็น HD Smile ครับผมก็ได้จบแล้วนะครับ ถ้าหากท่านใดมีคำถามก็สามารถฝากไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็อย่าลืมให้กำลังใจง่ายๆโดยการกดติดตามช่องให้นะครับ กดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆด้วยนะครับ กดติดตามตรงรูปกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดให้ด้วยนะครับ ขอลาไปก่อนครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ
Yeah, yeah.